ว้า หม้อเดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว พี่น้อง ต้มปลาครับมื้อนี้ ต้มปลาซดน้ำฮ้อนๆ ครับ ปวดตัว นี่ จับเลย ต้มปลาไหลครับ นี่ ต้มเป็ดเลย เป็นโต <laughs> ใส่ไปเลยครับ หม้อเดือดแล้ว ตัว สามตัวนี่ก็อิ่มแล้ว เนี่ย โอ้โห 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 ตัว นี่ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือก่อน เติมผงนัวก่อนไหม ปิดฝาไว้ละนี่ เนี่ย ใส่ข้าวครับ เดี๋ยวปลาสุกกันจั่งใส่ส้ม นี่ ใส่ส้มไปเลยครับ ใบม่วงนี่น้องนี่ นี่ ใส่ไปเลย ใส่เบิดนี่ละ หอบหนึ่ง ข้าเจ้าจั่งว่าต้มส้มนะ <laughs> เดี๋ยวมันสุกกันครับ เป็นจั่งใดเนาะ มันกันบาดนี้ โอ้ น้องเอ้ย ขิงแตกแล้ว ขิงแตกแล้ว มันขิงแตกนี่แสดงว่าใกล้สุกแล้วครับนี่ เดี๋ยวปรุงซะก่อน ปรุงจักหน่อย ผงนัวครับ ใส่เข้าไป นี่ ผงนัว ผงนัว จวดจวด พริกผงครับ นี่ เพิ่มสีสันจักหน่อย แซ่บตัว น้ำปลาครับ ใส่เกลือแล้วบ่ต้องใส่หลาย นี่ โอ้ เป็นจั่งใด สามตัว สามตัวก็แซ่บแล้ว นี่ ชิมน้ำครับ ชิมน้ำก่อน ส้มบ่นี่ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว หาเปียอีกหน่อยครับ อ๋อ นี่ได้ที่แล้วบาดนี้ เปียคักแล้วพี่น้องเอ้ย ตรงเนี้ยพี่ เปียครับ เปียครับ ปิดท้ายเลยครับนี่ ผักกะแยงครับ ของเข้ากัน อ่ะ ผู้ใดอยากครับ แล้วแล้วบาดนี้ แซ่บเลย นี่ อันต้มแบบนี้เขาเอิ้นต้มเป็ดครับ ต้มเป็ดปลาไหล อื้อ เปียดีขนาด พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว แซ่บเลย มา กินนำกันครับ